สวัสดีครับวิกเตอร์
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันใช่ไหมลูก
<laughs> ใช่ครับ
อ่ามาดูกระทงเราหน่อยสำหรับปีนี้นะ เราก็จะมีกระทงสามแบบเลยใช่ไหมลูก
มีสามแบบอันนี้เป็นอาหารป่า
อ่า อันนี้อันนี้เป็นกระทงแบบอาหารปลา อันนี้ใครทำอะครับ
อันนี้ทำที่โรงเรียน
อ๋อวิกเตอร์ทำเองนะครับ อันนี้
กับเพื่อนเพื่อน
มันเป็นรูปอะไรอะลูก
อันนี้เป็นเป็นรูปคอนอ่าแบบว่าสูงสูงธรรมดา
อ๋อ มองไม่ออกเลยเนาะ อ่า โอเคก็ไม่เป็นไร
อันนี้ทำที่โรงเรียนกับเพื่อน
อ่า โอเค ก็ไม่เป็นไร ถือว่าทำเองก็ภูมิใจในฝีมือตัวเองเนาะ อ่า โอเค กระทงแบบที่สองคืออะไรลูก
เป็นเรือ
อันนี้ทำจากอะไรครับ
ทำจากอันนี้ไม่ได้ทำที่โรง
อ่า อันนี้เป็นเปลือกข้าวโพด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม กระทงแบบเปลือกข้าวโพดนะครับ อันนี้รู้สึก เอ่อ ปีนี้จะมีคนเอามาทำเยอะมากนะครับ
เนี่ยนะตอนแรกอันนี้จะกะจะทำเป็นรูปสิงโตแต่ว่ามันทำไม่ได้
อืม ไม่เป็นไรเนาะ เราทำเท่าที่เราทำได้ อ่า โอเค มาดู
แข็งแล้วด้วย
อันนี้เปลือกข้าวโพดนะครับ กระทงก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่า โอเค กระทงอีกแบบหนึ่งคือ
อันนี้เป็นแบบ
ใบตองใช่ไหมครับ
ใบตอง
อันนี้ก็เป็นแบบทั่วไปที่เขาทำกันอยู่แล้วมีดอก
แล้วก็มีดอกมะลิดอกมะลิแบบไทยๆ
ไม่ใช่ดอกมะลิลูกดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกกล้วยไม้ใช่ไหมลูก
เอ้ยไม่ใช่ ดอกดาวเรืองแล้วก็แบบไทยๆไทยๆแล้วก็อันนี้ก็ต้องจุดธูป
อ่ะ ใช่ อ่ะ โอเค
มีสามอัน
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกัน
ครับ ครับ
เนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆตามเราไปดูนะครับ ว่าเราจะไปลอยที่ไหน
ฮะ แล้วก็มีพลุด้วย
เดี๋ยวที่เราไปก็จะมียิงพลุด้วยถูกไหมลูก
ครับ
อ่า โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกัน อ่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ ตอันนี้เราอยู่ร้านที่เราจะมาลอยกระทงแล้วใช่ไหมลูก
บ ครับ
ชื่อว่าร้านอะไรนะครับ
ร้านแบมมูไลท์
แบมบูไลท์นนทบุรีใช่ไหมลูก
ไลท์
อันนี้อยู่ใกล้บ้านเราเลย
เหมือนต่างจังหวัดเลย
ใช่ ร้านอยู่ใกล้บ้านเราเลยนะครับ
บรรยากาศดีมาก
ก็เดี๋ยวเราจะมาลอยกระทง
ขับรถแค่สี่สิบเอ็ดนาที
เดี๋ยวเราจะมาลอยกระทงกันที่นี่นะครับ แล้วก็ทานข้าวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณสองทุ่ม จะมียิงพลุด้วย อ่า เดี๋ยวเรารอดูกันนะ อ่าโอเค
เป็นครั้งแรก
ตอนนี้เรากำลังจะลอยกระทงแล้วใช่ไหมลูก
ใช่คะ
เราทานข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ตอนนี้พลุยังไม่ได้ยิงเลยเนาะเดี๋ยวเรารอดูพลุแต่อันนี้เดี๋ยวให้หนูลอยไปก่อน
อันนี้ลอยอันเดียวก่อน แต่เราลอย ฮะ
นะ อันนี้เป็นกระทงของวิกเตอร์ที่ทำเองใช่ไหมลูก
ที่โรงเรียน
อ่าโอเค เดี๋ยวหนูลอยก่อนเลย อ่าอธิษฐานเลยลูก ไปเลย อ่า เดี๋ยวเรารอดูพลุใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวรอดูพลุกันนะครับ กระทงวิกเตอร์ไปแล้วใช่ไหมลูก โอเค
ไปไกลแล้ว แล้วมันพัดเข้ามา
ลมลูกลมมันพัดเข้ามา ลอยไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไม่รู้หมดหรือยังลูก
เห็นไหม
อ้าวมาอีกแล้วครับ โอ้ ดูลูกนั่งดู นั่งดูเลย เอาเอาอีกกระทงหนึ่งลอยได้เลยลูก สวยไหมลูก
เรือเกือบระเบิดเลยค่ะ
เออไม่เป็นไร
แม่ของวิกเตอร์จมไปเลย
อ่าขึ้นอีกแล้ว โอ้
ผมชอบอันนี้มากเลยพี่ อันนี้ดูโวยวายดีพ่อ
สุดยอดเลย ชอบไหมลูก ชอบไหม โอ้มีเสียงด้วยอ่ะ มีเสียงวิ่งด้วย ตอนนี้ดูพลุครับสวยงามมากเลย ยืนก็ได้ลูกยืนก็ได้ครับ
อยากนั่ง
โอ้โอ้ โอ้ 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 สวยไหมลูกสวยไหม ชอบไหม อ่าดูพลุกันนะครับทุกคน สวยมากเลย
ผมชอบอันเมื่อกี้มากเลยอันเสียงดัง
โอ้ <laughs> อ่าของเราอยู่ไหนบ้างดูกระทงละสิ อยู่ไหนลูก อยู่โน่นดับไปแล้ว
แล้วของวิกเตอร์จม
โอเคยืนตรงนี้กับแม่หน่อยลูก โอเคสนุกไหมดูพลุวันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเล่นไฟเย็นใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเอา จุดเลยครับ
สองอันเลยได้ไหม
จุดเลยจุดเลย
อยากไปทีเดียวเลยเอาแม่ถืออัน ที่ถือไม่เอาแม่ไม่เอา เออเอาไปอันหนึ่ง
จุดเลยลูก อันนี้ไฟเย็น ให้มันติดก่อนแล้วค่อยออกมานะครับ ภารกิจวันนี้ลอยกระทงเป็นไงบ้างลูก
สนุกครับสนุกไหมลูก
สนุกนะครับ ก็ตะกี้เห็นยิงพลุด้วยใช่ไหม สวยไหมครับ
สวย
สวยนะ อ่าโอเค
แต่น้อย
ไม่น้อยนะเยอะ
เออก็ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
อ่าเยอะเหมือนกัน
อ่าโอเค
โอเคไหม
ก็คลิปนี้นะครับก็
ก็สวยดี
ต้องขอลาไปก่อนเนาะ
ก็สวยดี
อ่า แล้วก็ถ้าใครสนใจมาทานอาหารร้านนี้นะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ใช้ได้เลย
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
สิบเต็มสิบให้เก้า
อ่า ชื่อร้านอะไรครับ
แบมบูไลท์
แบมบูไลท์นนทบุรีนะครับ ก็ใครสนใจจะมาทานอาหารก็มาทานได้นะครับ
พนักงาน พนักงานผู้ใจดี
อ่า โอเค อ่ะ ปิดคลิปเลยลูก
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe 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 ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ